ช่วงชวนชิมชวนใช้กับ EPP
สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๊บนะคะ เป็นเจ้าของร้านกะเพราเนื้อบางโพ ร้านเราเปิดมาแล้ว 4 ปีนะคะ โดยเราขายกะเพราเนื้อวากิว เนื้อออสเตรเลีย เนื้อฝรั่งเศสค่ะ ร้านเราใช้น้ำมันวัวในการผัดกะเพราทุกจานเพื่อให้กลิ่นหอม และยังมีซอสสูตรพิเศษ ที่ท่านได้ชิมแล้วจะติดใจอย่างแน่นอน จุ๊บขอแนะนำเลยนะคะ เมนูที่ห้ามพลาดคือกะเพราเนื้อสับกะเพราเนื้อสไลด์หมูน้ำมันหอย กุ้งกระเทียม ซึ่งเป็นเมนู signature ของทางร้าน ร้านกะเพราเนื้อบางโพเปิดให้นั่งทานในร้านได้แล้วนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกสามารถสั่งไปทานที่บ้านได้ ทางร้านมีการใช้กล่องอาหารมีฝาปิดสนิท สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ สะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ร้านนี้นะครับเมื่อก่อนอยู่ในซอยคุณผู้ชมนะครับสายเนื้อนี่ไม่ควรพลาดเลยตอนนี้มีร้านสวยๆมานั่งทานกันได้แล้วนะฮะอย่าลืมนะครับสายเนื้อมาได้เลยที่ร้าน
กะเพราเนื้อบางโพค่ะ อยู่ถนนประชาราษฎร์สาย2บางซื่อเตาปูนค่ะ
ครับผม
ร้านเปิดประมาณ 10 โมงปิด 3 ทุ่มค่ะ
เปิด 10 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มทุกวันนะฮะ
ทุกวันค่ะ
วันนี้เรามีกล่องอาหารจาก EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับมอบไปทางร้านใช้ Delivery 1 ชุดด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ